เคนะครับ ช่วงนี้ก็ มาอยู่กับ super sus อีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ เดี๋ยวตัวใหม่เหมือนกันนะ ของลูกเรือ แต่ก็น่าจะคล้ายเจ้าพ่ออยู่แหละ ซึ่งมี skill ฆ่าครับหนึ่งครั้งเหมือนพลอยยศ ก็ฆ่าได้นะครับหนึ่งครั้ง ต้องรอ cooldown หรือเปล่าไม่รู้ ยังมี cooldown แล้วมั้งถ้าเป็น หมวดปัจจุบันนะครับ ตัวที่สองครับ ตัวนี้ก็รู้รู้อยู่ cooldown จะนานนิดนึง สี่สิบปีเหมือนผู้คุมวิญญาณลูกเรือ เดี๋ยวจะเชื่อ คือเกมคิดอะไรไม่ออกเหรอ แต่ในอนาคตไม่รู้ว่าบทมันจะตันแค่ไหนนะ เออ ก็ ตายแล้วสามารถไปเอ่อ สิ่งร่างลูกเรือได้เหมือนเดิม โอ้ แต่ก็ตัวนี้ไม่มีตัวปวดมาอีกตัวหนึ่งนะ คือไม่อ้างเป็นแบบสบายแน่รอบเนี้ยบอกดิ คือแบบ อืมนั่นแหละ ก็นะครับ แต่ cooldown มันจะนานไปหรือเปล่า มันนานจริงๆอะมันนาน เควสจะเสร็จเดี๋ยวเอาใหม่อะ ซึ่งไม่รู้ cooldown ตอนแรกมันเท่าไหร่นะ ไปเล่นตัวนี้มาใหม่ดีกว่า cooldown แรกๆก็มัน cooldown แรกๆนานก็ไม่ได้เก่งมากมายอะไรขนาดนั้น cooldown มันเหมือนกันเลยแรกๆสี่สิบห้าวิ เหมือนผู้คุมวิญญาณจะตีมันจะ อันนี้ก็ลูกผู้คุมวิญญาณได้เลยใครน่าจะรอประมาณช่วงหนึ่งเลยนานอยู่มั้ง cooldown มันนานมาก อืมมาสองตัวก็ได้อยู่แต่ว่าเซิร์ฟไทยก็น่าจะนานอยู่พอพอสมควรนะครับ แต่บทบาทใหม่พวกนี้ กี่ตัวไม่รู้เดี๋ยวนับดูก่อน ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างลงคลิปนะครับ ไม่สบาย นับสี่สิบห้าวีนะครับ ก็เหมือนผู้คุมวิญญาณปกติเลยแต่ว่าจะไม่มี skill ฆ่า เหมือนจะต้องโดนฆ่าก่อนบ้างหรือมัน bug วะเนี่ย รอก่อนกัน ทำไมมันกลับไปอย่างเงี้ย น่าจะ bug นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ตัวที่แบบตัวนี้ก็เล่นได้นะแต่มัน cooldown มันนานโดนบทศพก็ไม่น่าได้เล่นหรอก <laughs> โอ้โหจะเสร็จละ ถ้ามันกดสิ่งไม่ได้แปลว่าแม่งบั๊กไอเนี้ยนะ ได้ได้นะครับ สามารถได้แต่ cooldown จะนานหน่อย ไปคือผมแนะนำสองตัวแหละ ตัวนี้สามารถฆ่าได้นะครับ เหมือนเหมือนทอยศเลย ในอำเภอนะครับ skill ก็ ต้องเก็บเฟสเอาครับ เก็บเฟสเอาครับ เอฟเฟกต์มัน bug ในช่วงนี้ ซึ่งมัน skill มันจะไม่เหมือนตัวแฝง ต้องเก็บต้องไปเก็บเฟสต้องรอแบบ รอจริงๆอ่ะ คราวนี้ไม่งั้นตัวนี้มาใครแม่งก็ไม่เชื่อมีนายอำเภอ นายอำเภอตัวแฝง คือมันคิดได้ยังไงก็ไม่รู้ เกม แต่ cooldown น่าจะยี่สิบวิ ประมาณนี้ฆ่าได้เรื่อยๆ แต่ cooldown น่าจะยี่สิบวิมั้ง ไม่ค่อยแน่ใจนะ อันนี้ก็เป็นปกติ ตัวแฝงก็ไม่ค่อยมีอะไรจะมี hunter สับเปลี่ยนแฝงนายอำเภอแฝงนายกแฝงทั้งหมดก็มีหกตัวที่มาใหม่ล่าสุดนะสี่ตัวที่มาใหม่ก็จะเป็นตัว ตัวนี้นะผมไม่แน่ใจว่ามานานยังตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ แต่ผมแน่ใจว่าสองตัวนี้เพิ่งมา มันก็ฆ่าได้เรื่อยๆหรือเปล่าน่าเรื่อยๆแต่กูดาวก็น่าจะเท่าในอำเภอมั้ง แล้วก็ ตัวนี้เลยครับ ตัวสุดท้ายก็เป็นนายก ของเจ้าแฝง แต่นายกก็มี cooldown เหมือนเจ้าแฝงปกติทั่วไป หมอให้เอาปุ่มไปนะครับ ซึ่งไม่รู้เก็บบทเท่านายกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเงิน ประมาณนี้เลย แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเก็บโหวตได้เท่าไหร่ ลองตบมาปกติถ้าเป็นนายกของลูกเรือจะเก็บได้ห้าโหวตเก็บได้ห้าครั้งห้าโหวตหกโหวตอะไรมันแต่ไม่ได้ห้ารอบ กูดาวก็จะเท่าเดิม มันก็ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะมันก็ skill ซ้ำๆจากลูกเรือมัน อ่าประมาณนั้นเลย กูดาวก็ยี่สิบห้าวิปกติ แต่ถ้ามันกดเก็บโหวตได้ก็จะดี ไปอย่างหนึ่ง ไม่ค่อยมีอะไรบ้างไม่ค่อยแน่ใจ ใช่มันเก็บเหมือนนายกเลย ก็มีประมาณนี้นะครับเก็บได้ประมาณนั้น เก็บไปเรื่อยๆน่าจะมีจำกัดเหมือนนายกทั่วไปแหละ เวลานี้ก็ดึกแล้ว ให้ผมอัดตอนดึก ซึ่งเออ ซึ่งพวกตัวพวกเนี้ย เคยนี่จะเป็นตัวไฮบาระนะครับ ไม่ใช่ตัวใหม่อะไรเลย แต่เป็นตัวนี้ตัวใหม่ กับไอ ตัวนี้นะครับ มันก็จะเก็บได้มากกว่านายกคุณเผ่าก็น่าจะเท่ากันแหละมั้งความรู้สึก มันก็เหมือนนายกอะแต่เขาเข้าไปนี่ก็ จะมีกี่โหวตประมาณนั้น น่าจะสุดแล้วปะเก็บเพราะว่านายกเก็บไปประมาณนี้เหมือนกัน น่าจะเก็บสุดแค่นั้นมั้ง ห้าโหวต รวมตัวเองก็จะเป็นหก โอ้เขาตัวนี้มานะ ก็เล่นแบบเป็นเนียนเป็นได้เลยจริงๆแต่ว่ามันจะเนียนแค่ไหนขึ้นกับผู้เล่นน้ำกัน ถ้ามันเก็บได้อีกก็โอ้โห ไม่น่าเก็บได้แล้วมั้งเนี่ยจากรู้สึก ใช่เก็บไม่ได้แล้ว ได้แค่ห้าได้แค่ประมาณนั้น เก็บได้ประมาณเหมือนนายกปกติทั่วไปเลย ใช่ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็น่าสามารถเก็บไว้ใหม่เหมือนเดิมมั้ง ก็จะมีสี่ตัวที่มาใหม่นะครับ คือความรู้สึกมันก็ นั่นแหละ เดิมๆซ้ำๆ <laughs> จะเป็นตัวนายกตัวนายอำเภอมานายอำเภอแฝงครับ แต่ไม่มีครูดาวหรือเปล่า น่าจะมีครูดาวนะครับจากทรงแล้ว แล้วก็นายกครับสามารถเก็บปวดได้เหมือนลูกเรือ เหมือนนายกทั่วไป <laughs> เอามานี่ปวดหัวเกม แล้วก็จะตัวพวกตัวอะไรวะ มีไม่ค่อยเยอะนะก็ จะมีตัวนี้ตัวหนึ่ง จะปาดได้เหมือนปาดได้ครั้งเหมือนเหมือนทอยศเลยครับ ก็ประมาณนั้น มีประมาณนี้เลย ตัวที่เห็นนะครับก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้า ก็ครั้งนี้ไม่ค่อยทำคลิปนะพรุ่งนี้ <laughs> บ๊ายบายครับ